ฮัลโหล หันมาฮัลโหล พี่ออมทำอะไรคะ เติมแก้มค่ะ ก็แบบจะเป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราได้เห็นวิวนี้พูดแล้วเศร้าไหม ปกติก็ไม่ค่อยได้มาหรอกตรงเนี้ย
ใช่ไหม
เออ
นานๆจะมาเพราะว่าร้อน
ใช
แต่คือแสงอะที่หนึ่ง
่ จริง แสงแบบว่า เนี่ยดูดิ แสงแบบว่า ว้าวมาก
อ้าวยัง เรากำลังจะ ลงไปข้างล่าง
ลงทางลาดใช่ เออจะไปเล่นสนามเด็กเล่นเด็ก ปกติอะจริงๆเขาก็มัธยมก็แบบไม่ได้เล่นไงเพราะเป็นของแบบน้องอนุบาลแต่ว่า
ไม่แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นของ มัธยมมากกว่าดูว่า
ของมัธยมแล้วก็คือมัธยมไปถ่ายรูปกันเต็มเลยจ้า
มันสวยนะ
ใช่ มีแบบบ้านเทเลทับบี้ด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวตัดไป นี่ก็คือสนามเด็กเล่น เอ วันนี้กิวี่ทำอะไร <laughs> กิวี่เดินขึ้นภูเขาแล้วหนึ่ง
ถ้าเธอลงไปมันจะไหม้
ไม่น่าไหม้นะ ไม่ไหม้หรอกลองดูดิ ทดลอง ปิ้ว เห็นไหมไม่ไหม้ ไม่ไหม้เลย กระโดดไหม ดึงดึง <laughs> ไม่เป็นเด็กเลยอ่ะ โอ๊ย ขอลองนะ กล้องสั่นเวอร์ กิวี่กิวี่จะเล่นมายากลอะไรนะ
นี่อันนี้ไม่มีอะไร
เออ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ล้วงของออกมา
โอม เพียง ขอบคุณมาก เป็นแบบมายากลที่แบบอึ้งสุดๆเลย
มีอีกอันหนึ่ง
ไหนไหนไหนฮะ โอ้ยน่ารัก เออน้องชื่อแหนมแหละ อย่าเพิ่งร้องไห้
ไม่เริ่มหยอก
ข้างนอกมันโหดร้ายแต่ฉันต้องทำยังไง ในมือมีดอกไม้ แต่ผมก็พัน
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은
โอ้ยตัวแม่ตัวแม่ตัวมันดา เออเอ๊ะยังไงเออ ไม่ต้องกล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไง ก่อนใจ ฉันนั้นไม่ ยังยังยัง เก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันต้องไปคว้า ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you.
น่า
ไม่ได้ไอ้เหี้ยข้างนี้ไม่ได้ เอาปะวะ
เอ้ยบีบไปเยอะบีบไปเยอะ
กันไว้ก่อน
อ่า เท่านั้นแหละกำลังดี เออ มันต้องสองมือ <laughs> ไม่งั้นมันไม่ทั่วมือ เออ
ไม่เท่ากันด้วยสอง วางมือไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรจะได้รู้ไงเป็นของวิว
กูเหนื่อยกับกลุ่มตัวเอง มึงเราต้องกลุ่มเดียวกัน
เออ นะ กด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 ลงไป
สีไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดอ่ะเห็นไหม เอาไปเยอะๆ
มึงยังจะเยอะกว่านี้อีกเหรอ
เออวาดมือทับแล้วกันนะ เออ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ <laughs> เหมือนอ่าสั่งทองอ่ะ <laughs> ที่สีทอง ขอร้อง เออ
ไหนๆก็ไหนๆละ
ยังไงสีมันก็ไม่ต้องใช้อีกวิว เออ
เหี้ยเลอะเลอะเลอะ
ไปเออไปอีกไปอีกไปอีกฟัง
ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเรารู้ว่าเวลาทุกทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปในความจำทุกอย่างยังคงเก็บไว้
웃고 있는 내 모습은 진짜가.